นกปรอดหัวโขน เป็นหนึ่งในนกที่คนนิยมจับมาขังกรงเลี้ยงไว้เป็นอันดับต้นๆที่มนุษย์เราต้องการครอบครอง จนมันมีชื่อว่านกกรงหัวจุก ซึ่งมันขึ้นชื่อในเรื่องเสียงร้องที่เป็นท่วงทำนองที่ไพเราะเหมือนเสียงเพลง คนอาจตั้งชื่อเพลงที่มันร้องว่าเพลงเบิ้ลลากหวาย ร้องริกเบิ้ลสองเบิ้ลสามตามแต่ผู้คนที่ชื่นชอบที่เลี้ยงนกกรงหัวจุกไว้ตั้งชื่อให้กับบทเพลงที่นกกรงหัวจุกร้อง ซึ่งอันที่จริงมันก็ไม่ได้ร้องเพลง แต่คนจินตนาการไปว่ามันร้องเพลง ผมเห็นนกปรอดหัวโขนที่มีอิสระเสรีอยู่ตามธรรมชาติ โบกโบยบินบนท้องฟ้า จากต้นไม้ต้นหนึ่งไปยังอีกต้นหนึ่ง เพื่อหากินอาหารตามธรรมชาติที่หลากหลาย ผมรู้สึกมีความสุขที่ได้เฝ้ามองดูนกปรอดหัวโขนและนกอื่นๆ ถึงแม้ว่าจะได้ยินเสียงของมันบ้าง ไม่ได้ยินเสียงของมันบ้าง หรือบางวันอาจไม่ได้เจอพวกเขาเลย ก็ขอให้พวกเขาอยู่รอดปลอดภัย จากน้ำมือของมนุษย์ การเป็นเหยื่อของสัตว์อื่นๆ หมุนเวียนเปลี่ยนไปตามระบบนิเวศ ย่อมมีประโยชน์มากกว่าการเข้ามาอยู่ในกรงขัง สำหรับในพื้นที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนกปรอดหัวโขน พบได้น้อยมาก ถึงแม้ว่าผู้คนในพื้นที่จะไม่นิยมเลี้ยงนกกันมากนัก นกปรอดหัวโขนตัวเต็มวัยมีหงอนสีดำเป็นพุ่มบนหัว ใต้ตามีแถบสีแดง แก้มสีขาว คอหอยสีขาว มีแถบสีดำคั่นระหว่างใต้แก้มกับคอหอย ขนคลุมโคนขนหางด้านล่างสีแดง ส่วนตัวที่ไม่เต็มวัยจะไม่มีแถบสีแดงที่ใต้ตา โดยปกติแล้วนกปรอดหัวโขนมักจะอยู่เป็นคู่ไปไหนมาไหน ก็ไปด้วยกันเกาะต้นไม้ต้นเดียวกันใกล้ๆกันตลอด ในช่วงนอกฤดูผสมพันธุ์จะรวมฝูงกันออกหากิน อาหารของมันได้แก่ผลไม้ตัวหนอน แมลงต่างๆ เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ กล้วยสุกกับมะละกอสุกที่มันสุกพร้อมกันนะครับ มันจะเลือกกินกล้วยสุก ซึ่งกล้วยจะทยอยสุกจากหวีบนลงล่าง พวกนกปรอด นกเอี้ยง ก็จะมากินเรื่อยๆ จนสุดเครือ ส่วนมะละกอสุกก็ยังไม่พบว่ามันเข้าไปกินแต่อย่างใด ซึ่งเป็นข้อมูลณเดือนธันวาคม 2563 ถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ในช่วงฤดูร้อนถึงฤดูฝนเป็นช่วงที่นกปรอดหัวโขนจะเริ่มจับคู่สร้างรังวางไข่ โดยปกติจะมีไข่ราวๆ 2-4 ฟองต่อรัง ทั้งพ่อนกและแม่นก จะช่วยกันฟักไข่และช่วยกันเลี้ยงดูลูกจนมันแข็งแรงดีจึงแยกออกไปหาอาหารเองตามธรรมชาติต่อไป ก็ได้แต่หวังว่าจะได้เห็นนกปรอดหัวโขนมีปริมาณในธรรมชาติเพิ่มขึ้นนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกท่านมีความสุข สงบ เบิกบานทุกย่างก้าว มีสติทุกลมหายใจ มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน สวัสดีครับ